อ่ะสวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่อง Pinta DIY เจอกันในห้องน้ำอีกแล้วนะ ก็เสียงอาจจะก้องๆหน่อยวันนี้พี่ จะมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะ ชักโครกพี่มันชอบมีปัญหาบางทีกดลงบ้างกดไม่ลงบ้างส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยลงต้องกด สองถึงสาม รอบถึงจะลง ไม่รู้มีปัญหาอะไรตั้งแต่พี่สังเกตนะตั้งแต่พี่ทิ้งทิชชู่อะลงในชักโครกมันเป็นทิชชู่แบบสามารถทิ้งในชักโครกได้แต่พี่ว่ามันไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะห้องน้ำอาจจะรกหน่อยนะของผู้ลิเขาเอามาไว้ในนี้เพราะว่าตอนกลางคืนพวกลูกแมวมันเล่นนะถ้าวางไว้ตรงนู้นเนี่ยมันเป็นทิชชู่อย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ดึงมาก่อนเนี่ยเป็นทิชชู่แบบมันละลายน้ำได้ ก็บางทีพี่ก็จะทิ้งไปเลยนะถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วเห็นภาพไม่ไม่น่าดูก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะอันนี้พี่ก็ คือมันย่อยในน้ำได้อ่ะอืมมันเปื่อยอ่ะ เดี๋ยวพี่ลองกดดูอาจจะกดแล้วลงก็ได้นะรอบนี้ อ่าเงี้ยคือกดแล้วลง คือบางทีมันกดแล้วไม่ลงไงเออ อ่าสมมุติว่ามันกดไม่ลงแล้วกันไอตอนมันกดไม่ลงมันก็ไม่ได้ถ่ายไว้ไง คือมันก็มีวิธีแก้อยู่นะแบบพี่หาดูในเน็ตอะไรเงี้ยที่เขาทำกันนะนะคือใช้สกอตเทปอะ แปะตรงนี้เลยให้เต็มเลยแล้วก็กด กดน้ำปกติมันมันก็จะทำให้มันกดลงนะถ้าไม่ลงเขาก็เอามือ ปั๊มปั๊มปั๊มตรงที่เราแปะสติกเกอร์ไว้แต่พอดี ชักโครกพี่มันเป็นแบบนี้ไงคือถ้ามันแปะมันมันต้องแปะให้ ให้มิดไอ้นี่เลยนะให้มิดขอบเนี่ยให้หมดให้มันเป็นแบบมีแค่อากาศอยู่ตรงเนี้ย อืมนึกออกปะแต่ของพี่มันจะติดอันเนี้ยเนี่ยมันจะติดขอบอันเนี้ย มันก็เลยไม่ได้พี่ก็เลยไปซื้อไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกไม่ถูกกัน อ่าพี่เรียกว่าเอ่อ เครื่อง เครื่อง ระเบิดส้วมแล้วกัน <laughs> นะเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละเออ อัดอากาศเพื่อให้มันไปทะลวง สิ่งอุดตัน ในท่อในโถส้วมอะไรเงี้ยเออเนี่ย ซื้อมาก็จะได้แบบนี้เลยนะก็จะมีเป็นกระบอก แล้วก็จะมีมาตรวัดมาตรวัดแรงดันตรงนี้แล้วก็มีกระบอกสูบนะ เออเป็นเหมือนคล้ายๆที่สูบจักรยานอะ แล้วก็มีหัวต่างๆแต่ละอันว่า อันนี้น่าจะใช้กับพวกไอ อ่างล้างจานอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ยมั้งอืม อันนี้น่าจะอ่างล้างจานอันนี้น่าจะอ่างล้างหน้า แล้วนี่ก็น่าจะใช้กับไอ้ชักโครกนะเดี๋ยวพี่จะลองใช้ดูแต่พอดีมัน วันนี้ส้วมพี่ดันกดลงซะงั้น เดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่ลองเอากระดาษใส่ดูอีกทีนึงว่ามันจะกดลงไหมนี่นะเดี๋ยวดูนะกดไม่ลงเป็นยังไงน่าจะเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยคือกดไม่ลงเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอันนี้มันน้ำมันยังไม่เต็มไง อืม เนี่ยอาอาการเนี้ยคือกดไม่ลง เดี๋ยวดูนะ เนี่ยกดให้ดูนะ อันนี้สมมุตินะว่ากดไม่ลงมันจะเป็นอย่างนี้ นะ อ่ะทีนี้มาดูว่าถ้ากดลงเป็นยังไงนะ กดลงจะเป็นอย่างนี้ อ่าเนี่ยมันจะมันจะมีเสียงอย่างนี้ด้วยสำหรับของพี่นะ แต่ของคนอื่นก็น่าจะคล้ายๆกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหากดไม่ลงอ่ะ แล้วมันแก้ปัญหาโดยที่ใช้ ไอ้สกอตเทปแปะไม่ได้ เออ แต่แบบของพี่อย่างเงี้ยมันแปะไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะใช้เครื่องอันเนี้ยมันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีไอ้ จุกสำหรับ เอาอันนี้ไปเสียบเนี่ย มันจะมีเนี่ยเห็นปะคล้ายๆที่สูบจักรยาน แต่อันเนี้ยมันก็ดูแข็งแรงดี แต่แต่พวกอุปกรณ์พวกนี้มันดูก็ดูแบบบอบบางนิดนึง อันนี้ก็เป็นจุกพลาสติกนะ เวลาใช้ก็ระวังหักด้วย ค่อยๆนะ เนี่ยก็เอานี้ใส่ใช่ปะ ที่เขาแถมมาแหละ เสียบเข้าไปปุ๊บ เนี่ยเสียบเข้าไปให้มันสุด แล้วก็พับนี่ค่อยๆพับนะ มันเป็นพลาสติกนะ ระวัง ระวังหักด้วยปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วก็ สูบ เห็นป่ะมันจะมีขีดอยู่ข้างนอก ข้างนอกสีดำเป็นบาร์ เป็นหน่วยบาร์นะ ข้างในเป็นหน่วย พี เอส ไอ เวลาใช้พี่ว่าน่าจะใช้สักประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง บาร์ก็พอนะ หรือประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ พี เอส ไอ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเอาสัก สอง บาร์ พอแค่นี้ แล้วพี่ก็เอานี่ออก ค่อยๆเอาออกนะ มันเป็นพลาสติกเด้อ นี่ นะ ตรงนี้นะ เป็นปุ่มกดก็กดยิงนั่นแหละ แต่ตรงหัวนี่เรายังไม่ได้ประกอบ เราจะทำกับชักโครกเราใช้หัวนี้ใช่ป่ะ เวลาจะประกอบแล้วก็หมุน หมุนนี่ออก หมุนออกคลายออกนิดนึง อ่ะหมุนให้พี่หมุนออกให้ให้สุดเลยแล้วกัน ให้ดูว่าเห็นป่ะมันจะเป็นหัวเงี้ย นี่ นี่ก็ใส่อันนี้ไว้ คลายเกลียวไว้นิดนึง ปึ๊บ เวลาประกอบก็อย่างนี้ เอาแบบสวมเข้าไป กดเข้าไปมันจะดังกึกนี่ แล้วก็หมุนอันนี้ให้แน่นนะ ตึงๆมือ เดี๋ยวหัก อ่ะพี่จะปรับองศาประมาณนี้ อ่ะแล้วทีนี้มาดูวิธีใช้กัน แล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดู เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเพราะตรงปลายนี้มันจะเป็นยางนะ ก็ค่อยๆกดลงเอา แต่ก็ระวังมันหักด้วย ยาอย่างนี้นะ เห็นปะ อย่างนี้คือ เห็นปะมันยังไอ้ไอ้ท้ายเนี่ยยังไม่ลงไปข้างล่าง วิธีที่ถูกคือกดลงไปปุ๊บ อีกนิดนึง นี่ให้มันอยู่งี้ นี่ หนึ่ง สอง เห็นปะ ได้ยินเสียงลงปะ น้ำลงไปแล้ว อืม เรียบร้อย ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็คือไหลดีละ ถ้าเกิดใคร อยากจะลองหามาใช้ก็ลองดูนะ ตาม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์นี่พี่ซื้อจาก Lazada ไอ้ราคาอันละเท่าไหร่วะ เดี๋ยว น่าจะประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละอันนี้นะ รวมส่งแล้วประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบหกบาทถึงสามร้อยสี่สิบบาทแล้วแต่ร้าน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ แล้วก็ไปลองดูมันมีหลายร้านแล้วก็มีหลายแบบ ยังไงก็ ถ้าเกิดใครเจอปัญหาเดียวกับพี่เนี่ยก็ลองหามาใช้ดูแล้วกันนะ สำหรับ พี่จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเครื่องระเบิดส้วมไหมเออประมาณนั้นแหละนะ ก็วันนี้ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ก็ใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน ช่วงนี้ก็จะเป็นงานประมาณว่าแบบที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ ก็คืออันไหนเราทำด้วยตัวเองได้เราก็จะลองทำดู คิดว่าทำได้ก็จะลองดูนะ เออประมาณนั้นนะก็คือไม่ได้มาสอนหรืออะไรเงี้ย เรียกว่ามาแชร์กันดีกว่า แชร์ว่าเออพี่ทำแก้ปัญหานี้แบบนี้ แล้วใครมีแบบไหนก็มาแนะนำพี่ได้นะ อันไหนที่พี่ทำแล้วมันไม่โอเค หรือว่าไม่ถูกยังไงก็มาแนะนำพี่ได้นะ แต่ถ้าอันไหนที่พี่ทำแล้วมันโอเค หรือใช้ได้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ เออเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะ ไปละ แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เจอกันคลิปหน้า ไป